สวัสดีครับ ผมเต๋า Memoriesbrand ครับ Memory Weekly News สัปดาห์นี้ครับ ผมอัปเดตสินค้าหน้าร้านด้วย French Workwear ครับ แล้วก็มี Denim ครับเมกา 4050 เนาะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ก็เริ่มต้นที่ฝั่ง French แล้วกันครับ ผมจะมีนี่ Moleskin ครับ เยอรมัน Moleskin ประมาณช่วง 60 เนาะตัวนี้กว้างสั้นครับ 2,500 บาทครับ มีตำหนิรูนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Sun Fade ครับ เป็น cotton เนาะ นี่ใต้วงแขนใต้ปกอะไรเนี่ย ยังแบบสีเข้มๆอยู่เลย ใครที่ชอบ sun fade ลองมาดูกันได้ครับ ตัวนี้ 3,500 บาทครับ แล้วก็ถัดกันมาที่ตัว cotton บ้างดีกว่าครับ ตัวนี้จะเป็น cotton 2กระเป๋าล่างครับ 2กระเป๋าล่างจริงๆก็จะไม่ค่อยเจอเนาะ แปลกๆดีครับ ผ้าบางเนาะใส่ง่ายใส่สบาย ตัวนี้ 2,280 ครับ แล้วก็ Moleskin ครับ French Moleskin 1960 ครับ ตัวหนึ่งอกประมาณ 21.5 กับอก 19 เนาะ นี่ครับ2ตัวนี้ครับ ตัวนี้คอบัวเนาะสวย ตัวนี้ก็จะเป็นคอไม่บัวเท่าไหร่ แต่สีจะเข้ม นี่โทนสีประมาณนี้ครับ 7,500 บาทครับ มาลองกันได้ครับ แล้วก็ถัดมาที่เสื้อเชิ้ต Pullover Shirt ครับ นี่คล้ายๆอย่างตัวที่ผมใส่เนาะนี่ตัวนี้จะเป็นของทหารเนาะ2กระเป๋าครับ Pullover แล้วก็เป็น French Work ครับ ตัวนี้ผ้าบางนะ ผ้าไม่หนา เป็น Pullover Shirt สามารถมาลองกันได้ครับ ตัวนี้ 1,680 บาทครับ แล้วก็มีกางเกงขาสั้น French 1950 นี่ครับ Navy ครับ เป็นของทหารเรือฝรั่งเศสครับ ผ้าทอเป็น herringbone นะ เป็นผ้าก้างปลาเป็น indigo แล้วก็กระดุมรอบเอว นี่มีป้ายแบบทหารฝรั่งเศสตอนช่วง 50 ตัวนี้เอวน่าจะประมาณ 35 ข้างหลังก็เป็นกระเป๋าแบบฝาปิด สีจริงๆมันจะออกโทนน้ำเงินม่วงๆนะ สีสวย แล้วก็มีจีบข้างหน้าแบบนี้ นี่ใช้ใครครับ ลองมาดูกันได้ ตัวนี้ 4,500 บาทครับ ถัดมาที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น Double Breast ครับ Moleskin สีออกครีม เนาะ ปกใหญ่กระดุม2แถว แล้วก็มีรอยแบบ patina ของการใช้งานแบบน่าจะเป็นช่างสีเก่ามั้ง เนี่ยสีออกขาวๆลองมาสวมใส่กันได้ครับ ตัวนี้ 4,500 ครับ แล้วก็มาดูที่พวกFisherman Smock กันบ้างครับ ก็จะมีแบบเฟดๆเนาะ ตัวนี้เฟดออกขาวม่วงน้ำเงิน สีข้างในสีเดิมเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วข้างนอกมันก็ออกแบบขาวๆแหละ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้สีแดงสวย ข้างหลังเป็น fade แบบริ้วๆ ผมขาย 2,680 ครับ มีประมาณ 4-5 ตัวนะ มีแบบ fade กับไม่ fade ไม่ fade ก็อีกราคาหนึ่ง นี่อันนี้ก็ fade fade อีกราคาหนึ่ง ความยาวไม่ยาวมากครับ มีสีเขียวด้วย สีเขียว จริงๆมัน reverse ได้นะ ผมบางคนก็เห็นใส่กับด้านได้ ก็เอาด้านที่เป็นกระเป๋าที่อยู่ข้างในอ่ะมาใส่ข้างนอก แต่มันก็จะโชว์ป้ายข้างหลังหน่อย สามารถประยุกต์ใช้ได้ครับ ถัดมาที่กางเกงบ้างครับ 1940 French Work ครับ เป็นกางเกงเดี๋ยวสักครู่นะครับ 1940 ครับ French Work ครับ เป็นผ้าลายทาง ผ้าลายทางอย่างนี้นะ ผ้าแห้งมาก ผ้าแห้งมาก แล้วก็เป็น buckle back ครับ belt หลัง ตัวนี้เอวน่าจะประมาณ 34 32ผมว่าแนะนำคนใส่ช่วงประมาณนี้แหละ 32 ถึง 34 ปลายขาไม่เล็กนะ ปลายขาไม่เล็กน่าจะ 9 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ไซส์กำลังหล่อครับ feel ผ้ากำลังดี มี fade นิดๆตัวนี้ผมขาย 8,500 ครับ ถัดมาที่ตัวนี้ครับ ปีลึกครับ French 1930 ผมว่าอาจจะถึง 20 นะตัวเนี้ย 1920 ถึง 1930 แล้วกันนะ French Antique ครับ เป็น Herringbone ผ้าลินินสีขาว character ผ้าเด้งมากดูดิ เด้งมาก ขาวสะอาด แล้วก็กระดุมเนี่ยเป็นกระดุมแบบกระดุมรุ่นเก่าตอนช่วง 1920 เนาะ โฟกัสไหมมันเหมือนเป็นกระดุมกระดูกอะ มีกระดุมแบบสองห่วงเนี่ย ลึก buckle back เอว 31 มั้ง 31 32 ปรับเข้าได้ ตัวนี้ผมขาย 7,500 บาทครับ โอเคครับ ถัดมาที่ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ครับ Sanforized ครับ 1950 Denim ครับ Work Pants ตัวนี้เอวประมาณ 29 นะ แล้วก็เป็นทรงคลาสสิกข้างหน้าไม่มีจีบ ข้างหน้าไม่มีจีบเลยครับ มีกระเป๋าเล็กๆ ไว้ใส่น่าจะเหรียญพวกนี้แล้วก็ด้านหลังเนาะ ด้านหลังเป็นกระเป๋าเจาะ ข้างหนึ่งแบบไม่มีรางดุม อีกข้างหนึ่งมีรางดุมเย็บมา กระดุมเป็นแบบนี้ คล้ายๆแบบพวก USN คล้ายๆทหารเรือเนาะ แต่ว่าเป็นซิป เนี่ยครับซิปใช้งานได้ปกติ แล้วก็ด้านใน แต้มแบบ Sanforized เห็นไหมครับ นี่ น่าจะ 2-3 จุดมั้ง ผ้ายีน ดีนะ แล้วก็สีเข้มเลย ผมว่าสีค่อนข้างเข้มเลยอ่ะ เนี่ย ผมว่าทรงคลาสสิกนี่ก็ใส่ได้ตลอดครับ ผมขาย 15,000 บาทครับ แล้วก็ถัดมาที่ Big E บ้าง นี่เป็นแจ็คเก็ต ตัวนี้ Big E ครับ 70 กับ Small E 70 เหมือนกัน ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะ ไซส์อก 24 มั้ง ไหล่ 19 ตัวนี้น่าจะอก 21 ครึ่งมั้ง 22 ประมาณนี้ครับ ที่เป็น Big E เนาะ ตัวนี้ผมขาย น่าจะ 6,880 กับ 5,000 เดี๋ยวสักครู่นะ 5,480 ครับ อกใหญ่นะ ตัวหนึ่งแบบ fade fade random ขาวบ้างเข้มบ้าง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีเสมอ ด้านหลังเหมือนมีนิดนึง น่าจะเคยติดอาร์มมาก่อน สีก็ยังโอเคนะ ไซส์ใหญ่ มาลองดูได้ครับ ถัดมาที่ตัวนี้บ้างดีกว่า 1950 1960 ครับ Carter ครับ Denim Work ครับ 4 กระเป๋า ตัวนี้ออกประมาณ 23 มั้ง เนาะ ปกลูกฟูก ปีลึกออนไม่หนา ผมว่าใส่เป็น layer บ้านเราพอได้อยู่ ไซส์โอเคครับ อก 23 feel ผ้าก็ดี feel ผ้ามันออกแบบ character ผ้า 50 60 นะ มันจะขึ้นเม็ดเป็นเส้นๆ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ปกลูกฟูก เนี่ยสีคอประมาณนี้ใต้คอนะ ลูกฟูกมันก็ fade fade มาแล้ว เป็นกระดุม snap ปั๊มแบน นี่ เห็นไหมไม่รู้ มา Union Made มาลองชมกันได้ครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 8,000 นิดๆมั้ง แล้วก็ นี่ครับ Fireman Hook Jacket 90 fade ทั้งคู่ สีกรมทั้งคู่ แต่ว่า fade ออกคนละโทน ตัวนี้จะออกโทนขาวๆ นี่จะออกแบบเทาๆหน่อย แล้วก็ปกตัวนี้เป็นสีครีมเนาะ ส่วนปกตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน นี่เป็นงาน 90 เป็นแบบ hook เนาะ hook ใช้ได้ทุกตัวครับ ใครที่หาเสื้อแบบสไตล์ประมาณนี้อยู่เนาะ ก็สามารถมาดูที่ร้านได้ มาลองที่ร้านได้ครับ อันนี้ 4,480 ครับ แล้วก็จะมีพวกนี้ใส่ง่ายๆครับ เป็น German ครับ Fisherman Pullover Shirt ก็จะมีทั้งหมดแบบ3ลายทางเลยนะ อันนี้ลายทางเส้นเล็ก นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็อันนี้จะ ใหญ่สุดเลยครับ เข้มๆ ความยาวไม่ยาวมากครับ ทั้ง3แบบ สามารถมาลองชมกันได้ มาลองสวมกันได้ที่ร้านครับ สัปดาห์นี้ แล้วก็แถวบนครับ ตัวนี้ครับ 1950 1960 ครับ French ตัวนี้มีแบรนด์ข้างในนะถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวสักครู่นะฮะ นี่ ป้ายด้านในครับ ประมาณ 5060 ตัวนี้ปกก็ใหญ่นะ แล้วก็เขาเย็บปกมาเพื่อนๆ Original เขาเย็บปกมา ตัวนี้อกน่าจะประมาณ 20 19 20 นะ ใครที่ตามหา moleskin แบบสีโทนเข้มหน่อย ไซส์เล็ก มาลองครับ มาลองดูได้ครับที่ร้านของเรา ตัวนี้ผมขาย 8,500 ครับ 8,500 บาท สำหรับ moleskin French 5060 ไซส์เล็กครับ แล้วก็ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสีแบบ fade fade ไซส์ใหญ่ อกน่าจะ 23สีออก fade ขาวแล้วนะ ใช้งานมาแล้วมันนุ่ม นุ่มมาก แต่มันเป็น fade ขาวที่มันไม่ได้เสมอทั้งตัวครับเพื่อนๆ มันยังมีริ้วของความเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆอยู่ เนี่ยตามใต้วงแขน ตามริ้วชั้น ตามแบบใกล้ๆปกอะไรเงี้ย มันจะมีความเป็นน้ำเงินอ่อนๆ สวยครับ แล้วก็กระเป๋าเป็นแบบ V pocket เนาะ V pocket แล้วก็ตัวนี้เป็นแบรนด์ Adolphe Lafont ครับ ลิยง เห็นไหมตรงนี้ ป้ายนี้ครับ นี่ครับ 23 ราคา 12,000 บาทครับ ใครที่สนใจ French Moleskin สีประมาณนี้ก็ สามารถเข้ามาลองได้ แล้วก็อีก 2 ตัวสุดท้ายครับ 1950 1960 ครับ Denim Work Shaw Jacket ตัวนี้แบบเป็นซับในเนาะ ปกลูกฟูกเหมือนกัน ผ้าออกแบบแตก เม็ดแล้วนะ ขาวๆ มีแพทช์ จากยุคนั้นมา แล้วก็มีตำหนิซ่อมแบบตะมุตะมิมาครับ เนี่ยน่ารักดี เป็นแบบ detail เล็กๆ น้อยๆ แล้วไซส์มันยังไปทาง 50 อยู่อะ มันจะมีความแบบไม่ยาว มาก แล้วก็ยังกว้างๆอยู่ สี fade หอมซักมาเรียบร้อยครับ มาลองกันได้ 7,500 บาทครับ กับยีนตอนช่วง 50 เนาะ แล้วก็สุดท้ายครับ ดาเมเยอร์ครับ 1940 Work ครับ 4 กระเป๋า เนาะ สีจริงน่าจะประมาณไหนอะ อุ้ยยากจัง สีจริงก็ยังออกโทนเข้มนะ ผมว่าเข้มกว่าในรูป แล้วก็ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ อก 20 น่าจะประมาณนะ อก 20 สีกระเป๋า ของจริงผมว่าเข้มกว่าในรูปอยากให้มาดูตัวจริงครับ ตัวนี้ผมขาย 20,000 ครับ ก็ โอเคครับ นี่ก็เป็นสินค้าบางส่วนครับที่ผมอัปเดตหน้าร้านประจำสัปดาห์นี้ครับ ถ้าใครที่สนใจชิ้นไหนก็สามารถเข้ามาลองที่หน้าร้านของเราได้ครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ ถ้าใครที่สนใจสินค้าออนไลน์ก็สามารถเข้าไปดูใน IG นี้ได้เลยครับ ผมจะพยายามอัปเดตสินค้าทุกวันจันทร์ครับ ยังไงก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ